นายลี่จิงประธานบริษัทเอกชนจีนได้ลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกับผู้แทนบริษัทเอกชนลาวลงทุนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเมืองปากซองแขวงจำปาสักดังนี้ครับ 1. โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสวนกาแฟโดยได้ลงนามบันทึกความเข้าใจว่าโดยการศึกษาสำรวจออกแบบพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสวนกาแฟที่บ้านจันทร์สว่างและบ้านหนองเขื่องเมืองปากซองแขวงจำปาสักร่วมกับท่านนางอนิสัยไสยกุมารประธานบริษัทเอกชนลาวและท่านประธานกลุ่มบริษัทดาวเฮืองโดยทางโครงการมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมมือสำรวจออกแบบการลงทุนพัฒนาสวนกาแฟของกลุ่มดาวเฮืองเพื่อสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมของชนเผ่าที่มีความเกี่ยวข้องกับวงจรผลิตกาแฟรวมทั้งการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์กาแฟบนพื้นที่กว่า 250 เฮกตาร์ 2. โครงการก่อสร้างแหล่งท่องเที่ยวครบวงจรแบบอนุรักษ์โดยได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยโครงการก่อสร้างแหล่งท่องเที่ยวครบวงจรแบบอนุรักษ์ธรรมชาติที่เมืองปากซองแขวงจำปาสักร่วมกับท่านนางอานิสาไสยกุมารประธานบริษัทเอกชนลาวโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดึงดูดการลงทุนของภาครัฐและเอกชนทั้งภายในประเทศและต่างประเทศเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวโดยเป็นหนึ่งในความร่วมมือภายใต้กิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีแนวคิด Belt and Road Initiative ซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือระหว่างนครปากซอง สปป.ลาว กับนครกุ้ยหยางของจีนในการพัฒนาการท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยเฉพาะการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกและปรับปรุงการบริการให้ได้มาตรฐานบนพื้นที่ประมาณ 25 ตารางกิโลเมตรที่จะเริ่มดำเนินการในปี 2567 และคาดว่าจะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ 3-5 ปี อันหนึ่งครับเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาท่านคำเจนวงโพสีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแผนการและการลงทุนของลาวรายงานต่อที่ประชุมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นระหว่างรัฐบาลลาวและนักธุรกิจจีนครั้งที่ 7 ครับว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่ลงทุนภายในสปป.ลาวมากเป็นอันดับหนึ่งจำนวนกว่า 900 โครงการมูลค่าการลงทุนสะสมกว่า 13,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่สื่อออนไลน์อย่างราวยุทธเรดิโอ FM 90 เมกะเฮิรตซ์ประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2023 ระบุครับว่าจีนเป็นผู้ลงทุนจากต่างประเทศลำดับหนึ่งของแขวงจำปาสักจำนวนทั้งสิ้น 47 โครงการคิดเป็นมูลค่ากว่า 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐทั้งนี้ครับปัจจุบันบริษัทเอกชนจีนเริ่มขยายการลงทุนด้านการท่องเที่ยวและสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวข้องที่แขวงจำปาสักเช่นโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวกสิกรรมครบวงจรภูเทวดาตลอดจนโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอุทยานน้ำตกตาดคอนพะเพ็งและน้ำตกตาดสมพมิตรหรือเขตเศรษฐกิจพิเศษศรีธันดรขอบคุณข้อมูลข่าวจากสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขต